เกมง่าย ป่ะ Oh, wow. How do we do this methodically? 3 4 6 ใช่ไหม 3 4 6 ใช่ไหมครับทุกคน 3 4 6 อันนั้นมันเป็น6นะ เราจะลอง3 4 6เอ้ย Find Jane. Well, that was a bit bullshit. อย่าเข้าไปอย่าเข้าไป เอาโคทอนSee my private video ก็บล็อกทุก See my private video เนาะ บล็อกนะ ขอบล็อกหน่อยได้ไหมครับ โอ้โห ว้าว เอาทุกคน ตายแล้วแน่นอน วิ่งไปเลยตายแล้วตายแล้วไม่เป็นไรไม่เป็นไร ร้องอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย เฮ้ย สวัสดีครับคุณพี ควรจะไปไหนดีครับทุกคน ก็ไม่รู้ อาจจะเป็นแบบนี้ใช่ไหม จะตามกราบเลือด หลอกแล้ว โอ้ยพี่จะกลับมาอีกครั้งด้วย ใช่ไหมครับ Okay, we need a key for this. I think we figured this out last time. ใช่ไหมใช่ไหมครับทุกคน ต้องการกุญแจ โอ้ย อันนี้มัน ทำไมอะ ทำไมอันนี้มันเปลี่ยนแบบนี้นะทุกคน เรา กลับมาที่ โอ้โห ดูสิ Cherry's letter คุณพ่อคุณแม่ของอะไรนะ เจนค่ะ <laughs> หนูเชอรี่นะคะ หนูอยากจะอะไรนะ บอก คุณพ่อคุณแม่ว่า บอกคุณหมอคุณพ่อคุณแม่ว่า ตอนนี้ เจนน่าเป็น กลัวมาก โอเคครับมีคนทำคุณ อะไรนะ ใส่ลายเส้น Oh, I'm gonna read in English. Something about Shane. He's not been doing well lately. He's been jinxed by someone. We should not let them be together for Shane's own safety. Please believe me. Isn't this Jane, not Shane? มันเป็นเจนใช่ไหมครับ ไม่ใช่เชน ก็ไม่เข้าใจมึง อาจจะเป็นเจนใช่ไหมครับ ทำไมมันพิมพ์ว่าเชนขนาดนั้น ไปทางนี้ได้ไหม น่าจะได้ จะมีอะไรทีนี้หรือเปล่า โอ้ อ๋อเห็นอันนี้แล้ว โอ้ย เห็นไหม เห็นไหม เอาไปทางนี้ไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย ไอ้ยัย โอ้ย ทำไมต้อง หันไปกลับแบบนี้เฮ้ย เราจะตายแน่นอน เฮ้ยทุกคนทุกคนทุกคนไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราจะทำอีกครั้งนะ สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับ <laughs> ยินดีต้อน รับแล้ว ราตรี อย่าทำพีนะอะไรนะอย่าทำพีมันแปลว่าอะไรนะ โอเคเราต้องไปทางนี้ใช่ไหม หรือว่าไปทางนี้ได้ ไม่ได้มันมีอันนั้น blocking โอเคโอเคโอเคต้องไปทางนี้ทางนี้ มันเป็นเกม Home Sweet Home ครับเกมผีไทย มันเป็นเกมผีไทย Home Sweet Home พี่เล่นเกมผีมากี่ปี <laughs> อันนี้มันเป็นเกมผีเกมแรกของพี่เดฟนะไม่เคยเล่นเกมผีมาก่อน ไม่เคยเล่นในชีวิตนะ I think we just kind of have to wait here a bit เนาะต้องรอที่นี้อีกนิดหนึ่ง แล้วก็ แบบนี้ก็ได้ แบบนี้ก็ได้ทุกคน คิดว่าแบบนี้ก็ได้มั้ง ว้าว ง่ายดี ง่ายดีทุกคน เราจะไปไหน เราจะไปไหนต่อ เราจะไปไหนต่อทุกคน ไม่รู้ว่าจะไปไหนต่อ อาจจะเป็น ไม่มี objective เลย จะไปทางไหนดีนะ จะไปทางไหนดีครับทุกคน ชั้นสองเหรอ โอเคครับ เราจะไปชั้นสอง ทำไมก็ไม่รู้ เพราะว่าไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> พี่ดีก็ไม่รู้เรื่องเลยนะ
เจน
เจน เจนเสีย ฮัลโหลเจน
เจน ทำไมต้องหนีผมด้วย
คิดถึงเจน
เจน
เอา
โถ่
โอ้ย เจน มันอยู่ทางนี้หรือเปล่า น่าจะไม่ใช่มั้ง อันนี้เรามาอยู่ที่นี่แล้ว เอา อ๋อโอเคโอเคโอเค ตามแซนสีแดงเซนสีแดงใช่ไหมครับใช่ไหมครับ เราต้องถามเซนสีแดง อ๋อโอเคโอเค we need to go out here ใช่ไหม ใช่ปะ จะเปิดอันนี้ได้ยังไง จะเปิดอันนี้ได้ยังไง มี ไม่รู้เหมือนกัน จะเปิดอันนั้นได้ยังไงทุกคน คิดว่าเราควรจะไปแถวนี้ด้วย ควรจะไปแถวนี้นะ เจน เฮ้ย ดูสิ วุ่นวาย อ๋อ นี่คืออะไรแน่ Secret Note อ่านไม่ออก Ajahn Wanchai, please cover up that suicide scandal. The director doesn't <laughs> want any more bad attention. Now, we become major news last time just because of the death of one student. It must not be the same this time. Thank you. <laughs> Thank you. อ๋อกุญแจ อ้าว จะเกิดอะไรขึ้นเนี่ย Holy water. Okay, we got holy water. Holy water is one of the sacred items. Chase power to chase away all evil kinds. Holy water must be created by sacred rituals. However, only pure liquid can be used. If it's contaminated with filthy substances such as blood or urinals, it will lose its holiness attribute. Okay, sure, why not? Makes sense. Oh, we turned it into white. เห็นไหมเห็นไหมมันเป็นขาวแล้วเนาะ อ้า fucking เข้าไปไหนก็ไม่รู้ เออเจน ไม่ใช่เจนเฮ้ย น่าสนใจมาก เนาะ เออ ยิบ ขออาบน้ำหน่อยได้ไหม ขออาบน้ำหน่อยได้ไหมครับ ไม่ได้ ไม่เป็นไร เออ ว่าเราควรจะไป What did we pick up? We picked up We picked up a room key 11201 11201 11201 มันเป็นห้องอะไรครับ 11205 11201 โอ้อันนี้มันอาจจะอันนี้นะทุกคนอาจจะอันนี้นะเฮ้ยดูสิเกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอเคเฮ้ย What the F was that นะ What the F was that? Oh, we teleporting or something. โอ้น่าสนใจมากเลย11306 Hidden Spirit. Hide and seek is fun until the dusk falls. This saying refers to a hidden ghost. Whenever the dark creeps in, the hidden ghost will take you to another dimension. This explains why many children disappear when the night comes. That's probably something else. No. That's probably something else. But okay, we're going to other dimensions. ก็สนุกนะอันนี้มัน113106ใช่ไหม5 11205นี่มันไม่ได้เป็นอะไรเลยแป๊บเดียวมานะอะไรมันจะมานะ8118. Okay, we got lots of keys, guys. We got lots of keys. Oh, it's from the Workshop of Fine Arts. Okay. We can't go out here. มาแล้ว อะไรจะมา อะไรจะมาแล้วนะทุกคน <laughs> กลัวมาก ใช้กุญแจไม่ได้ อ๋อ รู้แล้ว เราอยู่ที่นี้ครั้งนะ เราอยู่ที่นี้อีกครั้ง นั่นเป็นคุณเบรตหรือเปล่า โอ้ นี่มันเป็น picture parts picture parts เรามีกุญแจสำหรับห้องนี้ใช่ไหมครับ ไม่ใช่ we have 8118 8118 8118 มันอยู่ที่ไหนอะอันนี้อ่านว่าอะไร ห้ามขีดเขียนทำแพงเด็ดขาดอะไรนะ ห้ามขีดเขียนทำแพงเด็ดขาดมันแปลว่าอะไรนะทุกคน อ๋อห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ เปิดสิ Michelangelo. Oh, do not write on the wall. Did it say กำแพง I thought it, ใช่ใช่ใช่เด็ดขาด <laughs> เออฉลาดเนาะ Do not write on the โอ้ hello สวัสดีครับคุณพี่ คุณพี่จะไปไหน เอ้าหายไปไหนอะอ๋อมีคุณเบรดด้วยเนาะทุกคนเรามีคุณเบรดด้วย มีอะไรทีนี้อ้าว <laughs> นี่มันคืออะไรแน่ ระวังคุณเบรต โอเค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  Oh, jeez. Oh dear. Oh dear. <laughs> ไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะทุกคน ฮัลโหล บ๊ายบาย <laughs> ทุกคนอย่าลืมจะติดตามพี่เดฟด้วยนะครับ <laughs> เชียด เกมอะไรครับ อันนี้มันเป็น Home Sweet Home นะครับ It's written up there นะ Home Sweet Home โอเค คิดว่าอันนั้นอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องทำที่ห้องนี้นะ เนาะ ทุกคน จริงหรือเปล่า อาจจะเป็นแค่นั้น Oh shit, she's coming back, she's coming back. ใช่ครับ คุณธนิก อาจจะมี ทูบอีก มากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้ คุณเบรตคุณเบรต ทุกคน วิ่ง วิ่ง เฮ้ย ตายแล้ว ตายแล้ว